ช่างกวนตีนนักเลย
โอ้ กวนตีนแล้ว
ฮะ
เอาวันนี้เราก็ไปอยู่กับ Pond pon Channel นะฮะ นี่ก็อยู่น้องวอนนะครับผมวอต แอถ่ายคลิปด้วยนะ ลง YouTube เปล่า
เอา
ดูเขาเล่น อะไรยังไม่สวยเลยตรงเนี้ย วันนี้เราจะไปลงทะเลกัน เอ้ยอย่าผลักพี่นะพี่ถือโทรศัพท์อยู่นะ สึนามิเหรอไม่ใช่ม6/5นะโบ อย่ามาโนแถวนี้ จากความเดิมตอนที่แล้วนะ ตรงนี้นะฮะ จะเป็นจุดที่โคตรลึกนะฮะสามารถมิดหัวเราได้เลย ตรงนี้
เอาลงยูทูบยังไงวะ
อ่ะนี่ไงวิว <laughs> เห็น ครับ เห็นนะดูยิ้มด้วย
มากอ่ะ
ดูเฮ้ยผมอยากเดินไปก่อนนู้นวิวไปเปล่าขอบอสนู่น
ไปไหนตามทีมเลยทีมเลย
โอ้ย ไปได้ไปได้ไปได้
เอาด้วย
ไป
อะไรวะน่ะ
เป้าหมายของเราคือเกาะนู้นฮะนู้นนู่นนู่นนู่น
มีเด็กก็ดำอ่ะเธอก่อนนะงาน
เออเอ้ยปลาเอ้ยปลาเต่าเต่าเต่า โอ้ย เต่าหายเต่าหาย
นี่แหละ
ตะกี้ผมเจอเต่าครับผมไม่ได้มโน เต่า โบตะกี้พี่เจอเต่าอ่ะ
ไหนวะไหนวะ
ไม่รู้พี่ไม่ได้มโนถามดิเจอป่ะเห็นนะเออ
ไหนอะเต่า
ไม่รู้อ่ะหายไปแล้วอ่ะ
ไหนแล้วไม่รู้ตรงนู้นแหละ
เออไปนู่นแล้วมั้ง
ไอ้ก้อย
ก้อนตะกี้เจอเต่าด้วย ไม่รู้ไปละไปเกาะนู้นแล้ว โอ้ เฮ้ย
ไปถึงรถไฟ
เออเนี่ยโดนหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวก็ดับหรอก เดี๋ยวไม่ได้ลง YouTube นะเราอ่ะ
เดี๋ยวเหมือนหมา
ดูดิเนี่ย
เดี๋ยวจับเหมือนหมา
อ๋อ ระหว่างทางนี่ เจอหมาโดนรถชนนะ
ระวังตัว
รถไม่จมหรอบอสอาจจะจม ไปดูอะไรดำๆอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เพื่อน อะไรวะ
หิน มันแบบว่าแถวนี้เป็นก้อนหินไงไปได้ไม่ไกลหรอ เฮ้ยทำไมคลื่นมันแรงวะ
อะไรวะ
คลื่นแรงมากแถวเนี้ย
เออ แรงอ่ะ
งอ อุ้ยโห เอาครับวันนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะ ขาผมนี่
อะไรต่ำกูวะ
ลงไปถึงเข่าแล้วนะฮะ
พูดถึงนี่อ่ะ
ถาม
มึงพัด
น้องบอสนี่จะถึงพุงแล้วเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย นี่มันงูทะเลบ่วะ กลัวแค่นี้กลัว ยัง แถวนี้ระวังหินนะ ระวังน้ำพัดกระเด็นด้วย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อุ้ยแค่นี้เองโอ้โห บนนี้อะไรขี้ปลาวะ หาดนางรองนะครับเฮ้ยหาดนางรำดิใช่ปะ นางรำเต็งเตงเต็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 ง ไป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  เป็นอะไรคิดทำไม
โอ้ยตอนหนูไปทะเลพี่หนูโดนพี่ส้มแกล้ง
อย่าดึงเฮ้ยโอ้โหวันนี้
อะไรอ่ะ ปะการังเหรอ
เออคล้ายๆกับ ดงปะการัง ซึ่งเราเหยียบไม่ได้ไม่กล้า
ปะการัง
นี่คือ
พี่บอ ปะการัง
ไอสัตว์นี่ใช่ที่ไหนไอ้ควาย อุ้ยโอ๊ยไอ
Sorry
ยาซาดิ sorry sorry อะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
เฮ้ย อย่าเดี๋ยวล้ม ไอ้บอส
อย่ามาจับกู
เฮ้ยเพื่อนไปเถอะ
หนูว่าไปเถอะ
อันตรายอะ อุ้ย
แค่พี่จะเอาไปเหรอ ไอ้บอสอย่ามาจับกู
เท้า เท้าพี่โดนบาดแล้วอ่ะ บาดทะยักแดกแน่เลยเนี่ย
ไปเอาไปใส่รองเท้ากันเถอะ
เออ ผมว่าผมต้องจบคลิปเพียงขอจบคลิปเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ